สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการจับกลคนแฝงรายการที่จะพาทุกท่านมาร่วมลุ้นว่า ใครคือคนที่ไม่เข้าพวก มาร่วมลุ้นหาสปายตัวจริงกับเราได้ตามฤกษ์สะดวกทางเพจนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ กับดิฉันพิมพกาชูหนู แต่ในช่วงแรกของรายการนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปร่วมรู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมณัฐกรอินุพัฒน์ชื่อเล่นชื่อชาแนลนักศึกษานิเทศศาสตร์ดิจิทัลปีที่ 3 ครับ
สวัสดีครับผมสารนนท์อินุรักษ์ครับชื่อเล่นหมอครับนิเทศศาสตร์ดิจิทัลชั้นปีที่ 3 ครับ
สวัสดีค่ะ ออมกัญญาวีศรีสุวรรณนิเทศศาสตร์ดิจิทัลชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟ้าพรหมพรเจริญกิจชัชวาลนิเทศศาสตร์ดิจิทัลชั้นปีที่ 3 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟิล์มเอสนีวิชิตบุตร นิเทศศาสตร์ดิจิทัลชั้นปีที่ 3 ค่ะ
เอาละค่ะ รู้จักกับแขกรับเชิญของเรากันไปแล้ว ตอนนี้พวกเขาได้นั่งอยู่กับเราตรงนี้เองค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะ มีการเตรียมความพร้อมมายังไงบ้าง
ไม่ได้เตรียมอะไรมา
นะ
อ่ะใช่หรือเปล่า
คุณอาจจะชนะ
เราเตรียมความพร้อมมาตั้งแต่ทุกคนเชิญมาคือแบบเตรียมความพร้อมแต่วันนั้นเลย
มีการ
คุณหมอคะ
ซักซ้อมนิดหน่อยครับ แบบทำการบ้านเพิ่มเติม
โดยการขี้โกหก
ไม่ครับไม่ได้โกหกไม่ใช่เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณแนว
ใช่ครับ ไม่ได้เป็นคนแบบนี้แล้ว
แล้วคุณแนวเตรียมตัวมาหรือยังคะ
เตรียมความพร้อมมาเรียบร้อยแล้วครับ มีการแบบไปดูหาข้อมูลมา ก็พอสมควรครับ
ทุกคนเตรียมความพร้อมกันมาอย่างเต็มที่ค่ะ คุณออมมั่นใจไหมคะว่าจะชนะ 4 คนนี้ได้
มั่นใจค่ะ และตอนนี้รู้สึกว่ากำลังจะเริ่มแล้วค่ะกำลังจะเริ่มจับผิดอยากจะเริ่มแล้วค่ะตอนเนี้ย
นะ
ว่าคุณห้ามมีพิรุธให้เขาเห็นนะคะ
ไม่ได้มีพิรุธเลยค่ะ
น่ะสายตาลอกแรกสายตาลอกแรก
แต่เห็นแบบคุณหมอผ้าขาวม้าค่ะ เนียนมาเป็นคนนครหรือเปล่าคะเนี่ย
ไม่ใช่ครับ
อาจจะใช่นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
เป็นครูสลาค่ะสลา
ไม่ ไม่เกี่ยวครับวันนี้
เอาละค่ะแล้ว ที่ผ่านมาคือเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ มีถอนหายใจถอนหายใจเล็กน้อย
เหนื่อยเหนื่อยครับวันนี้เหนื่อยแค่พูดคำว่าเรียนก็เหนื่อยเลยครับ ช่วงนี้ก็ถือได้ว่ามรสุมของปี 3 ทุกท่านน่าจะรู้กันดีครับ โดยกับเฉพาะโปรเจกต์กับฝึกงานณตอนนี้ที่กำลังร้อนแรง
ค่ะเขากำลังระบายความในใจ
ใช่ค่ะทางนี้ก็เหมือนกันเพิ่งผ่านโปรเจกต์มาเพิ่งติดต่อสถานที่สาหกิจมาก็คือมีเหนื่อยบ้าง แต่ว่าก็แบ่งเวลาได้ค่ะ
ก็สนุกดีเหมือนกันค่ะ กับชีวิตที่ดูเหนื่อยๆอย่างนี้ แต่ว่าแบบก็ลุ้นระทึกในทุกวันค่ะ โดยเฉพาะเรื่องที่ฝึกงานค่ะว่าแบบจะได้หรือว่าไม่ได้
คุณเนี่ยมีไงบ้างครับช่วงนี้
เหนื่อยครับทั้งโปรเจกต์ทั้งสาหกิจและไหนจะมี งานที่เข้ามาเรื่อยๆก็ต้องแบ่งเวลาให้ดีครับ
อ๋อได้ข่าวว่าต้องส่งหยิบพรุ่งนี้มาครับ
นะ
ใช่ครับ รีบกลับมาทำอีก
แล้วบทพิธีกรอีกหนึ่ง
พิธีกรอีกหนึ่งคนค่ะแล้วทุกคนเนี่ยคือเตรียมตัวมายังคะว่าศึกษาข้อมูลกันมาหรือยังว่าจังหวัดนครเนี่ยมีอะไรกันบ้าง
ใช่ครับ
มีกำแพงเมืองค่ะที่รู้
น่ะ
อ่ะใช่หรือเปล่าถ้ากำแพงเมืองอยากรู้ว่าคุณฟ้าอยู่อำเภออะไรในนครคะ
น่ะเขารู้แค่นั้น
อำเภอเมืองค่ะ
น่ะ
อำเภอเมืองอยู่ส่วนไหนของอำเภอเมืองคะ
กำแพงเมืองค่ะ
นี่
กำแพงเมืองอะไรในอำเภอเมืองมีกำแพงเมืองหลายอำเภอนะคะ
ต้องถามแนวเลยค่ะ
อ้าว
น่ะ
อ้าว
คุณชา
ครับ
คุณชาแนลอยู่อำเภอไหนในนครคะ
แนลคะ
ผมอยู่อำเภอศรีชนครับ
น่ะ
สีชนสีชนนี่มีอะไรดีคะ
มีเขาไฟดำครับแหล่งท่องเที่ยวติดทะเลสวยงามมาก
ใช่หรือเปล่าแล้วถ้าคุณหมอล่ะคะ
ถือว่าทำการบ้านมาดี
ผมอำเภอท่าหลาครับ
อำเภอไหนเอ่ย
น่ะ
ท่าหลา
ถ้าหลามีอะไรคะ
ก็เด่นๆแน่นอนเลยครับว่าจะเป็น
ผมครับ
มหาลัย <laughs> ไม่นับผมครับมหาลัยของเรานั่นเองนะครับที่อยู่ในท่าหลาครับ
คุณฟิล์มคะ
ท่าศาลาเหมือนกันนะครับอันนี้
อยู่อำเภออะไรคะ
อยู่คีรีวงศ์ค่ะ
น่ะ
คีรีวงศ์คีรีวงศ์อะไรดีคะ ยกเว้นน้ำตกค่ะ มีอะไรดีอีก
คีรี แถบแถบน้ำตกก็มีพวกภูเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
น่าตอบ
อ่า
safe นะ ตอบ safe safe น่าไม่กล้าตอบหรือเปล่า
safe safe นะคะใกล้ๆเลยเนาะ อืมทุกคนดูมีพิรุธหมดเลยค่ะ
<laughs> ตอนนี้
ตอนนี้หนักใจ
ไม่มีค่ะ
พบพิรุธ
มาก
ไม่มี
ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นแผน
เทคนิค
เอาละค่ะเราก็ได้พูดคุยกับแขกรับเชิญของเรากันไปแล้วแล้วเดี๋ยวพักสักครู่ค่ะมาติดตามต่อกันในช่วงหน้าค่ะ เย้ ตอนนี้นะคะอยู่ในช่วงที่ 2 ของรายการของเรากันแล้วค่ะแขกรับเชิญของเราพร้อมมากในการเล่นเกมค่ะแต่ก่อนจะมาเล่นเกมนะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับกติกาการเล่นเกมของเรากันก่อนค่ะไปกันเลย
เกมจับกลคนแฝงตอนที่ 1 จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับคนนครศรีธรรมราช โดยแต่ละคนจะต้องแสดงบทบาทสมมุติเพื่อแสดงให้เห็นว่าตัวเองคือคนนครศรีธรรมราช แต่จะมี spy เพียงหนึ่งคนเท่านั้นที่เป็นคนนครศรีธรรมราชตัวจริง เขาต้องแฝงตัวและสร้างกลอุบายให้เนียนเหมือนกับเพื่อนเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้โดนจับได้
เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะแต่เมื่อกี้เนี่ยเรามีการสุ่มไปแล้วว่าใครคือ spy ค่ะมาเริ่มหมวดแรกกันเลยดีกว่าค่ะเป็นหมวดภาษาถิ่นค่ะ เอาเลยค่ะคุณออม
ภาษาถิ่น
ต้องตอบให้ได้นะคะ
ยังค่ะยังค่ะ
เดี๋ยว คุณรีบนะคุณฟ้า
คุณก็รีบเกิน
อ่าคุณพิธีกรคุณพิธีกรนี่คนจังหวัดไหนคะเนี่ย
นครค่ะ
อ่า
พิ
จริงหรือเปล่าไม่ใช่เป็น
ธีกรมีพิรุธ
จริง
spy เองนะคะ
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
อ่า
ห้าคน
เรามาเริ่มที่หมวดภาษาถิ่นคำแรกกันดีกว่าค่ะ
คำแรกคื อ
ผ้าซักอาบ
ค่ะ
ผ้าซักอาบค่ะ
สักอาบ
ไอ้นู่นไง
ขอถาม
อะไรคะคุณหมอ
เดี๋ยวขอถามคุณฟิล์มดีกว่าค่ะ
อ่า
อ๋อถามเหรอคะ
คือ ใช่ค่ะแปลว่าอะไรคะ
อ๋อผ้าซักอาบนี่ก็คือเหมือนเอาคือเป็นผ้าที่เราแบบใช้แบบคุณหนูอะคนหนูอาบน้ำอะค่ะ อย่างเงี้ยค่ะแบบ
อ่า ใช่หรือไม่นะ
อื มขอถามคุณชาแนลค่ะ
ครับ แล้ว
ผ้าชุบไงแบบ
ใกล้ๆแล้วกันผ้าขาวม้าครับ
นะ
อ่ะอืม
อ่า
คุณหมอค่ะ
ครับก็สมมติเหมือนที่เห็นนะคนแบบคนผู้ใหญ่อะเวลาเขาอาบน้ำเสร็จ แล้วก็แบบก็มีผ้านี่คล้ายๆแบบนี้แต่คล้ายๆแบบผ้าตรงอีกแบบหนึ่งอะที่มันจะผืนใหญ่หน่อยที่เขาจะใช้เวลาอาบน้ำเสร็จ
อ่า
ก็เลยเรียกผ้าซักอาบ
อ่าอืม
ใช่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 
ใช่ไหมนะ
อืม
ใช่ใช่
ใช่ไหมนะเอ๊ะมีคนตอบถูกไหมนะ
แล้วคุณฟ้าล่ะคะ
ใช่ค่ะเหมือนที่หมอพูดเลยค่ะ
นั่นเขาก๊อปปี้
อ่า
ก๊อป
นะ
ก๊อป
เขาก๊อปนะ
ไม่ได้ก๊อปค่ะมันคือเรื่องจริงค่ะ
ขี้กบจองหอบ
นะ
อืม
มันคือเรื่องจริงค่ะ
ตอนนี้เริ่มลังเลแล้วว่า เขาไม่ใช่คนใต้หรือเราที่ไม่ใช่คนใต้กันแน่
อ่า ไปใน
ผ้าซักอาบ
คำต่อไปเลยค่ะ
คำต่อไปดีกว่านี่นะ
<clears throat>
อ่าคำนี้ง่ายมากค่ะ
คะ คำนี้เป็นคำที่ใช้บ่อยในชีวิตประจำวันของดิฉันแต่พวกคุณจะรู้หรือไม่คะ
ซองเซ็ง
ซองแซง
ซองเซ็ง
คือพูดได้ทุกคนเลยอ่ะ
ซองเซ็ง
ซองแซง
อ่า ดูรู้
อยากให้คุณชาแนลพูดคำว่าซองแซงหน่อยค่ะ
ซองแซง
นะ
มันแปลว่าอะไรคะ
ได้นะครับ
ซองเซ็ง
แปลว่าอารมณ์ไม่ค่อยดีครับ
นะ
วันนี้อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่รู้สึกซองแซงซองแซง
นะ
แล้วคุณฟ้าล่ะคะ
ซองแซงอารมณ์แบบ อะไรไม่รู้อะค่ะ
ใช้ในสถานการณ์ไหนคะ
ไม่รู้ ไม่รู้
แบบว่าวันนี้ทำไมพี่หัวหมอซองแซงดีจังอะไรแบบนี้ค่ะ
แล้วคุณฟิล์มล่ะคะ
อะ
ก็ประมาณว่าทั้งคุณแนวแล้วก็คุณฟ้าที่ทั้งคุณแนวคุณฟ้าตอบไปเลยค่ะแบบอารมณ์แบบหงุดหงิดอะไรแบบนี้อารมณ์แบบไม่ค่อยดีอะค่ะ
อืมไอเอะเอะเอะ
อื ม เริ่มจะสงสัยแล้วคุณหมอล่ะคะ
ซองเซ็งน่าจะเป็นเสียงเวลาฟันดาบอะครับ <laughs> ที่เหล็กกระทบกันนะครับ ไม่ใช่ครับซองเซ็งก็คืออารมณ์ที่แบบหงุดหงิดแบบ อย่ามากล้องไอ้แบบนั้นครับแบบซองเซ็งอย่ามา
อุ้ย
เหมือน
เต็ง
อุ้ยเหมือนนะ
นะ แต่
เอ้ย
ยัง
ยังวัดไม่ได้ไปคำต่อไปดีกว่าค่ะยังวัดไม่ได้
ยังวัดไม่ได้ยังวัดไม่ได้ อ่าเมื่อกี้วัดไม่ได้
อ่า <laughs> เราก็เลยวัด
ตอนนี้ครับว่าหัววัดค่ะ
หัววัด
อ่า
หัววัดคืออะไร
เออคุณฟิล์มคะ
ค่ะ
หัววัด
อ๋อหัววัดเหรอคะ หัววัดก็น่าจะเป็นหัวของวัดนะคะ หรือเปล่าคะอ๋อน่าจะใช่นะคะ
เอ๊ะ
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 ตอนนั้นเลยค่ะ
เออคุณฟ้าคะ
หัววัด
อ้าว
เอาเลยครับ
อุ้ย
หัววัดอะไรครับ
เอ้ย
สำเนียงมาเลยอ่ะ
สำเนียง
แปลว่าอะไรคะ
เรียกคุณพูดคุณไม่รู้หรอกคุณฟ้า
นะ
เออ
หัววัด
คุณหมอรู้หรือเปล่าพูดแบบ
ไม่รู้เหมือน
เออเออ
นี้
กันครับ
เออเออใช่คุณหมอละคะ
ยอมค่ะยอม
หัววัดน่าจะเป็น <laughs> บริเวณสุดของวัดนะครับ ที่แบบนับจากทางทิศเหนือแบบนี้หัววัดนะครับไม่รู้เหมือนกันไม่ก็ที่แบบนับจากโบสถ์ ที่เป็นแบบ <laughs> หัวหอกของวัดนะครับ
แล้วถ้าเราจะใช้คำนี้จะใช้ในเหตุการณ์หรือกรณีไหนได้บ้างคะ
ก็น่าจะประมาณเหมือนแบบ คนแถวบ้านแบบเขาจะใช้งานเราสักอย่างเนี่ยเหมือนว่าให้ไปเอาของแบบหม้อมึงมานี่นะ <laughs> ไปเอาของถึงหัววัดได้ที่บริเวณหัววัดนะครับ <laughs> น่าจะประมาณนี้ครับผม
ดูมีความรู้
มาที่คุณชาแนลดีกว่าค่ะ หัววัด
คอแห้งเลยครับ
แป๊บนึงนะครับ
ใจเย็นใจเย็นครับใจเย็น
ถามนี้พิธีกรรู้ไหมคะ
รู้ค่ะ
ใจเย็นครับใจเย็น
รู้
น้ำตาเล็ดเลยค่ะ
ง่ายมากเลยค่ะคำนี้
เราฟังคำตอบคุณชาแนลอยู่ค่ะ
คือวัดนี่คือคนใหญ่คนโตที่อยู่ในวัดครับ
อ๋อ
เอ้ย
ใกล้ๆหัวเรือ
เหมือนจะถูก
คือตอนนี้งงมาก
เหมือนคนใต้เขาจะเรียกคนใหญ่ว่านายหัวนายหัว
อ่
อืม
อ๋อ
า
อยู่ในวัดก็เป็นหัววัดครับ
หัววัด
เนี่ย
เพราะว่า
คนใต้แท้จริงนะ
คือแสดงว่าต้องเป็นคนที่อยู่ในวัด
ใช่แล้วก็ยศใหญ่ด้วย
อ๋อ
อุ้ย
ตำแหน่งใหญ่ยศใหญ่
ป้าภาคกลางก็เรียกหัวเรือไหมครับ
อุ้ยเหมือนจะถูกนะ
คือตอนนี้ไม่ได้อะไรเลย
ไม่ได้อะไรเลย
ใช่ตอนนี้คือแบบ
ถ้าไม่เราต้องไปคำต่อไปว่า
คือไม่ได้อะไรเลย
นะ
คำต่อไปใช้ในชีวิตประจำวันมากๆสำหรับคนใต้อย่างดิฉันนะคะแต่พวกคุณไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะรู้จักหรือเปล่า
อืม
เนาะมัก
อ่ามัก
มัก
นี่ค่ะ
มัก
มัก
มักอะไร
เอาเป็นคุณหมอก่อนดีกว่าค่ะ
มัก แบบ มักหมู
หมักหมูมันหมายความว่ายังไงคะ
ก็คือเหมือนว่า เราจะทอดหมูนะครับก็คือ การแบบผสมเครื่องปรุงแล้วก็หมักทิ้งไว้
อ๋อ
เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่
อ่ะคุณชาแนลคะ
เอา
อุ้ยมีคนแย้ง
หมักนี่คือ
มีเขียงแย้งอ่ะ
นะ
สำลัก
เอ้
อ๋อ
ยเอ้ย
คนใต้แท้จริงถูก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 
โอ้ผมคนใต้ครับ เหมือนมีอะไรกลืนอะไรเข้าไปแล้วมันติดคอแล้วก็อายะมักกอกอะไร
อ่า
นี่ครับ
แล้วคุณฟิล์มล่ะคะ
เก็ตเก็ต
ก็ตามคุณแนวเลยค่ะหมัก มักน้ำได้ปันเนียค่ะ
อ๋อ
อ่า
ลอกหรือเปล่าคะลอกเขาหรือเปล่า
แต่ว่ากินน้ำปะเนียแล้วว่าน้ำเข้าไปในคอแล้วอยู่แบบมักปะเนีย
อ่ารู้สึกว่ามีสำเนียง
นั่นนะมักน้ำ
อืม
ใต้ออกมา
มัก
อืม
คุณฟ้าล่ะคะ
น้ำ
แบบว่าสะเอาะสะแอะแบบเออ <laughs> นี่ออกมาค่ะ
สะโอเซอะไรครับอะไรคือสะ
เอ๊ะ
คืออะไรคะ
โอเซครับคุณฟ้า
คนใต้จากไหนครับเนี่ย
ใต้ตอนบนมาครับอันนี้
แบบสำลักน้ำเหมือนกันค่ะ
อื
อ่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ม
า
คำตอบเหมือนกัน
มีคุณหมอหมักหมูคนเดียว
มา <laughs> มีต่างอยู่แค่คนเดียวค่ะ
มั่วฉันเนอะ
ต่อไปอุ้ย
อ่า
คำง่ายๆง่ายมากทุกคนรู้ถ้าคุณเป็นคนใต้
คำง่ายมาก
เออ
ถูกค่ะคือคำว่า ไหลโช
ไม่ชู
ไรโจ้อ๋อ
อ่าเอาคุณชาแนลก่อนค่ะ
อะไรวะอะไรไรโชนี่ไม่เคยได้ยินนะครับคนนี้
ใช่
ไรโช
อืม
คนใต้จริงไหมครับคนนครจริงเปล่าครับ
คนใต้จริงคนใต้จริงครับ
ไม่ใช่
แต่
อืม
คนนครแน่เลย
ว่า อะไรไม่รู้ครับ
อ๋
เอ้
ไม่รู
อ
ย
้
ไรโชขาดในผิวว่ามองกันนี่
อ่า
อื ม
เพิ่มเติมความหน่อยครับจากเมื่อกี้หมายถึงอะไรครับ
คือช่วงอะไรวะเนี่ย
เอาคุณฟ้าค่ะ
คนนครเนี่ยชอบพูดคำนี้มากๆค่ะแบบไรโชแบบว่าอะไรวะมีอะไรประมาณนี้ค่ะ
อ่
อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นคนนครคนนครชอบพูดคำนี้ค่ะเป็นพิเศษ
า อื
จริงเหรอ
ม
ใช่จริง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 
จริง
เหมือนเขาจะรู้จริง
จริง
อ่าคุณฟิล์มคะ
ก็แปลว่าอะไรเหมือนกันค่ะคำว่าไหลโช
อ่าคนนี้ชอบลอกหรือเปล่านี่ตอบเหมือนคนอื่นนะ
เออรู้สึกว่าไปในทางเดียวกันหมดเลยอ่ะ
เนียนนะเนียนนะ
อ่ะฟังคุณหมอดีกว่า
ก็ไหลโชก็คือเหมือนแปลว่าอะไรแต่ว่าใช้ได้หลายบริบทครับ
อย่างเช่น
อืม
ก็อย่างเช่นเหมือนว่าเราขับรถไปข้างหน้าเนี่ยแล้วก็แบบเจอคนปาดหน้าก็จะคือพูดว่าไอ้เบานี้ขับรถไหลโชไม่รู้เบื่อบางทีเขาแบบ อาการเขาไม่ค่อยดีครับก็คือ มันได้หลายความหมายครับแล้วแต่คนจะนำไปใช้ครับ
อ่า
เขามีหลักการนะคนนี้คนนี้มีหลักการนะ
ใช่ค่ะรู้สึกว่าคุณหมอรู้ลึกรู้จริงมากๆตอนนี้แต่คำว่าหมักตอนนี้สะเทือนใจอยู่ หมักหมู
อย่ามักค่ะ
นี่
อย่ามัก
ระวัง
ระวังหมักน้ำ
นะคะ
หมักนะคุณฟ้า
นะคะ
ไปต่อไปในหมวดอาหารค่ะ
อื
อืมคุ้นชิน
อยากถามก่อนว่าคุณหมอชอบกินอะไรคะอาหารภาคใต้
ด้วยความที่ว่าผมเป็นคนนครก็ น่าจะเป็นขนมจีนครับ
ขนมจีน
ข นมจีนแม่ศรีมาลา <laughs> ไม่ใช่ไหมขนมจีนทั่วไปนะครับ
ขนมจีน
ขอเถียงนิดนึงนะคะเออคนนครเนี่ยชอบกินแกงส้มค่ะ
อ่านี่เห็นด้วยที่ชอบแกงส้ม
นะ มีคนแย้งอ่า
แกงส้มแกงส้ม
แต่ไม่รู้ว่าข้อมูลจริงหรือเปล่าคุณฟิล์มชอบกินอะไรคะภาคใต้เนี่ย
เออชอบกินแกงส้มค่ะ
แกงอะแกงส้มแกงส้มอะไรคะ
อ่า
แกงส้มปลาค่ะ
แกงส้มปล
นะ
ก็กินทุกจังหวัดไหมครับ
า เอ
แกงส้มเนี่ย
เอ้ยเอ้ยก็มีความเป็น
อ
แต่ขนมจีนเขาก็กินทุกจังหวัดนะคะ
ไปได้เออ อ้าว
อ้าวตอนนี้ลังเลแล้ว
ภาคเหนือก็มีค่ะขนมจีนอ่ะ
ยังไงล่ะ
ก็มันน้ำแกงไม่เหมือนกันไง
ยังไงล่ะ
อ่า
ก็กินน้ำแกงป่าเรามันคนใต้นะคนนครอ่ะ
แกงส้มก็ไม่เหมือนกันเปล่า
แกงส้มนครก็ไม่เหมือนกันนะ
เอ้ย
เอ้าทะเลาะกันเองแล้ว
เอาล่ะ อ่า
อย่าทะเลาะกันครับเรา
โอเคโอเคโอเค
โอเคอ๋อโอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็น
โอเค
คุณแนวเงียบเลยนะกินอะไรบ้างคะ
ชอบกินอะไรคะเนี่ย
ผมชอบกินแกงพุงปลาครับ
น่ะ
ว้า
อ่
เอ้ย
มาแบกแนวครับคุณนี้
ารู้สึกว่าฉีกฉีก
ไปเวฉีก
ฉีกเลย
เหมือนฉีกไก่ไหมครับตอนเช้า ไก่ทอดเหรอ
มา
อะไรครับเนี่ย
อ่า
ภาพแรกกันดีกว่านะคะ
ภาพแรกเลยดีกว่าค่ะ
หมวดอาหารค่ะ
อ่ะ
นะ
คือ
เมื่อกี้นะครับ
ถ้าที่รู้มากกันเลยอะ
คืออะไรคะ แกงส้ม
ไม่ใช่ครับ
ใช
แกงพุงป่ลาค่ะ
นะ
อ่าคุณฟ้าว่าแกงงปลา คุณปีป่ะคะ
แกงพุงปลาค่ะ
คุณหมอ
แกงพุงปลาหรืออีกชื่อคือแกงน้ำเคยครับ
น่ามีสองชื่อนะของเขาว่า
เอ้ย คุณชาแนลคะ
แกงพุงปลาเหมือนกันครับ
เราอยากรู้ว่าในแกงพุงปลาค่ะใส่อะไรบ้าง
ขอตอบคนแรกค่ะ
ค่ะ
ปลาค่ะ
รีบนะรีบนะ
แย่งนี่
ใส่มันค่ะใส่มะเขือค่ะ
อ่า
มะเขือเทศเหรอคะ
เป็นมะเขือที่นะคะจะไม่ใช่มะเขือเทศค่ะเป็นมะเขือเขาเรียกว่ามะเขือแบบ
มะเขือเปราะ
มะเขือ
เออคุณหมอรู้ว่
มะเขือปอ
ช่วยกันช่วยกัน
าคุณแนวอะคะ
ใส่เคยครับ
ใส่เคย
กะปิกะปิ
กะปิ
ต่อไปคือ
ต่อไปดีกว่า
อืม
คุณหมอซดใหญ่เลยคะเนี่ยตอนเนี้ย
คอแห้งนิดหน่อยครับ
ค่ะนี่ค่ะ อ่ะคุณหมอแพ็กหน้าแล้วรู้เลยคืออะไรคะ
มันคือมังคุดคัดครับ
มังคุดค่ะ
นะ
ที่เป็นกระแสช่วงหนึ่งในประเทศไทยของเราครับ
นะ
แล้วเขาขายอยู่ที่ไหนคะ
ที่ต้นตำรับเนี่ยเอ้ยขออภัยครับต้นตำรับก็คือนครของเรานั่นเองครับแต่ว่าก็มีการจัดส่งแล้วก็ภาคอื่นก็ทำตามครับผม
อืม
อ่าคือแถวไหนขายเป็นพิเศษรู้ไหมคะ
น่าจะแถวคีรีวงศ์ครับ
นะ
อื
นะ
ม
แถวบ้านคุณฟิล์มนี่คะ
คุณ อ้าวใช่นี่คะบอกว่าอยู่อำเภอคีรีวงศ์
เอา ใช่เอาเล่นแล้วอ่าค่ะ
คือขายก็ขายยังไงคะพอจะทราบไหมคะ
เขาก็ขายเป็นไม้อะค่ะแต่ละไม้เลยแล้วแต่คนจะซื้ออะค่ะ
อ๋อ
แบบไม้เออบางไม้ก็คือเขาก็จะขายแพงหน่อยอะค่ะเพราะว่ามันเป็นมังคุดคัดที่มาจากนครซึ่งมันค่อนข้างมีราคานิดนึงนะคะถ้าใครจะมาซื้อไงค่ะ
อืม
คุณชาแนลพอจะทราบไหมคะว่าขายที่ไหนเอ่ย
หลังสถานีครับ
สถานีอะไรคะ
สถานีอะไรคะ
สถานีรถไฟผมไปบ่อย
สถานีรถไฟ
อ่ะ แต่ว่าคุณไม่ใช่คนนครนั่นเนี่ยคุณไม่รู้จักหลัง
มีไหมนะ
สถานีรถไฟคุณฟ้า
สถานี
นครปลอมนี่หว่า
ล่ะคะ
เออ
ในมอวลัยลักษณ์ก็มีขายนะคะ
อ่
อืม
มังคุดคัด
ก็
า
ใช่ค่ะเป็นบางวันค่ะ
ขายอยู่สุดไหน
ตรงไหนวะ
ตลาดโบต้าค่ะ
ตลาดโบต้า
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไม่เคยเห็นนะ
ตรงไหน
มั่วไหมครับ
ไม่มั่วค่ะ
มัวหรือเปล่า
ตรงไหนคะ
เคยไปเดินตลาดไหมคะ
เคย
เคยครับ
ไปกับใครคะ
เด
ไปคนเดียวครับ
อ๋อค่ะอ๋อค่ะ ใช่ค่ะมีค่ะมีค่ะ
อื
อืม
มชอบมากๆเลยค่ะ
ต่อไปคือ
นี่ค่ะเรียกว่าอะไรคะ
ใบเลียง
ใบเลี่ยงปัดไข่ค่ะ
อุ้
น่าน่าสำเนียงได้มาเลยนะ
ย คุณหมอคุณชาแนลรู้จักไหมคะ
รู้จักครับเพิ่งกินเมื่อวานเลย
รู้จักครับ
เมื่อกี้เมื่อวานเลย
เจอได้ที่พิกัดลงมืดครับ
นี่
ร้านน้องพักครับมีทุกวัน
นี่
อืม
เก่งมาก
ไปซื้อข้าวหรือไปหาใครคะ
กินข้าวครับไม่ได้ไปหาใครครับ
อ่า
รู้สึกว่านี้ง่ายไปเลย
อืมง่ายเกินทุกคนรู้
แล้วคุณฟ้ารู้จักไหมครับ
รู้จักค่ะ
อืมนึกว่า
อาหารพื้นๆของ
แบบ
ต้
เรา
นเหลียงนี่อยู่ยังไงครับ
ต้นเหลียง
ต้นเหลียงต้นเหลียง
ต้น
ต้นเหลียง
ต้นใบเหลียงเนี่ย
เหลียง
ก็เป็นใบเป็นต้นค่ะออกมา
อยู่ยังไง ไม่น่าถามเลย
ต่อไปไปอย่างอีกอย่างค่ะแบบเผ็ดๆร้อนๆดีกว่า
อืม
นี่ค่ะ
อืม
อ่าคุณ
ง่ายค่ะง่ายง่ายมาก
รู้ไหมคะ
ฟิล์มคะ
คั่วเข้ม
คืออะไรคะ
คั่วกลิ้งค่ะ
คั่วกลิ้งนี่คือใช้อะไรในการทำคะใช้ส่วนไหนเอ่ย
น่า
คือใช้ส่วนของหมูถ้าเป็นหมูสับนะคะ
อ่ะค่ะ
<laughs> ถ้าเป็นไก่ก็ไก่สับค่ะ
อ่า
แล้วใส่เครื่องแกงในการผัดผัดแล้วก็ใส่หมูเข้าไปค่ะแล้วก็ผัดผัดใส่เครื่องปรุงก็ แล้วแต่รสคือรสชาติของนครก็อาจจะค่อนข้างที่จะมีความจัดจ้านเผ็ดหน่อยค่ะ
อื
เขาตอบได้นะคนนี้
ตอบได้แต่หรือว่าจาก Google หรือเปล่าก็ไม่ทราบ
นั่นนะสิ
อยากถามคุณฟ้าค่ะว่าสามารถใส่ผักอะไรไปได้บ้างคะในคั่วกลิ้งเนี่ย
มะกรูดค่ะ
มะกรูดอย่างเดียวเลยมีอย่างอื่นอีกไหมคะ
แล้วแต่ตามใจชอบของเราเลยค่ะ <laughs> ถ้าใครอยากจะใส่ใบเหลียงอะไรอย่างนี้ก็ใส่ไป
เอ๊ะ
ฮะ
ได้ค่ะ
เอ้ย
เออ
เอ้ย
เอ๊ะ
อืม
เอ
เอ๊ะ
อ
เอ๊ะไม่เคยเห็นนะเอ๊ะ
อะไรนะ ใบเหลียงเลยนะไม่เคยได้ยินหน้านี้
ถ้าอยากจะกินนะคะ
อ๋อ
มันเมนูอาหารพวกนี้มันปรับแปล
อ๋อมา
แล้วแต่รังสรรค์อ่
ปรับเปลี่ยนกันได้อ่า
ปรับเปลี่ยนกันได้
า
ไม่ตายตัวค่ะไม่ตายตัว
คุณหมอคุณชาแนลชอบไหมคะ
ชอบครับ
ผมไม่ค่อยชอบครับ
อืม อ้าว
อ่ะ
เผ็ด ผมไม่ค่อยกินเผ็ด
อ๋อ
อืม
ไม่ชอบกินเผ็ด
ใช่
แต่เห็นคุณสั่งนะมันก่อนอ่ะ
ใช่
คุณไงที่ร้านมารีอ่ะ
<laughs> มันไม่มีอะไรให้ผมกิน
อ๋อสถานการณ์บังคับว่างั้น
อ่ะมาส่วนนี้กันดีกว่า
อันนี้นี่ทุกคนรู้จักอย่างแน่นอน
เมื่อกี้มีคนพูดไปแล้วก็คือ
อ่า
แกงส้มแต่เป็นแกงส้มกุ้ง อยากถามว่าแบบแต่คนนครจริงๆอ่ะมีแกงส้มปลาอยู่อย่างหนึ่งอยากทราบว่าเป็นปลาอะไรรู้ไหมคะ
อุ้ยลงลึกแล้วนะจะตอบได้หรือเปล่า
อื
อ่ะ
ไม่ค่อย
ม
เอาคุณหมอคะรู้ไหมคะว่าแกงส้มปลาที่คนนครชอบทำแล้วกลับไปบ้านแต่ละครั้งฉันต้องได้กินปลานี้ตลอดเลยพอทราบไหมคะที่เป็นปลาอะไร
ผม มัน น่าจะเขาเรียกว่า
อ่า
ปลาหัวโบ้งอะครับ
อ่า
ปลาหัวโบ้ง
อ่ะตอบมาคนละปลาดีกว่าค่ะ
ใช่ครับ
ปลาหัวโบ้งแล้วคุณชาแนลล่ะคะ
ปลาจ้องมองครับ
อ่า
ปลาจ้องมอง
ลูกปลาเบนเจล
คุณฟ้าล่ะคะ
แซลมอนค่ะ
น่ะ
อืม
คุณต้อง
อินเตอร์นะ
อืม
คุณจะมีพิรุธดิ
ผมไม่ได้มีพิรุธจริงๆบ้านเรากินอย่างนี้เลยค่ะ
อ่า
อ๋อไม่ใช่ว่าจำปลาสวายเป็นปลาแซลมอนเหรอครับ
ขอเป็นคุณฟิล์มดีกว่าค่ะ
ปลานิลค่ะ
ปานิน
อ่าปลาแบบ basic
ปกติชอบไปเที่ยวไหนกันก่อนคุณหมอ
ชอบอยู่บ้านค่ะ
นะ
ชอบ
อืม
ตอบแบบ safe เอ๊ะ
ชอบอยู่บ้านแต่แถวบ้าน มีสถานที่ไหนน่าเที่ยวคะอยู่ในเมืองนี่ที่ไหนน่าไปคะถ้าแถวบ้านในเมือง
สะพานเปรียมเหรอ
กำแพงเมือง
คือคุณฟ้าจะไปกำแพงเมืองมากเขามีอะไรเอ่ย
มีตลาดค่ะมีตลาดใช่
มีตลาดทุกวันไหนคะ
บางวันก็มีบางวันก็ไม่มี
ฮะ
<laughs> เอ๊ะ
พี่รู้จังอะคุณว่า
แปลกๆแล้ว
เขามีพิรุษนะคนนี้มีพิรุธมากเลย
แปลกๆแล้ว คุณชาแนลชอบไปเที่ยวไหนคะ
ปกติผมไม่ค่อยไปครับแต่พี่มีที่พี่กับหมอชอบไปก็คือเวียงฟ้าโฮเทลครับ
คุณ
มันจะเป็นสถานที่สำหรับพักผ่อนหย่อนใจสำหรับชายหนุ่ม
ผ่อนคลายอย่างนี้เหรอคะ
ใช่ครับ
คือจะไปเสาร์อาทิตย์หรือไปจันทร์ถึงศุกร์เลย
โอ้ทุกวันครับ
ทุกวัน
หลังเลิกเรียน
ค่ะ
คือคงจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของนคร
ใช่ใช่
ใช่
อ่ะมาสถานที่แรกกันดีกว่าค่ะ
ชักชื่ออะไรแล้วอ่ะ
เมื่อกี้คุณฟิล์มเหมือนจะตอบเหมือนจะรู้แต่ไม่รู้หรือเปล่าของคุณฟิล์มคะ
เอ๊ะ ที่นี่ที่ไหนนะ
มัน ติดอยู่ที่ริมฝีปากอะ
อ่า
คุณชาแนลอะคะ
น้ำตกครับ
น้ำตกอะไรคะ
ที่ไหนคะ
น้ำตกสวนสุนันทา
อ่
น่าเอ้
อื
สว
า
ย
นสุนันทา
ม
ใช่ป่ะครับ
ใช่ใช่ใช่ถูกถูก
คุณหมอล่ะคะ
ตอบเหมือนคนนี้ครับน้ำตกสวนสุนันทาครับ
เอ้ยลอก
คือส่วนไหนบ่งบอกถึงเป็นน้ำตกสุ
ลอกเลย
อ่า
นันทา
ที่เนี่ย ตรงสุดทางเดินมันจะเป็นเหมือนในรูปนะครับแต่ว่าเขาไม่ได้คนเข้าใกล้จะถ่ายรูปบริเวณด้านนอกได้ครับผมเพิ่งไปมาเมื่อไม่กี่วันก่อนครับ
เอ้ย
แสดงว่าคุณหมอได้ถ่ายรูปกับน้ำตกมาแล้ว
ไม่ได้ถ่ายวิวเต้นถ่ายวิวตั้งไว้ครับไม่ได้
แต่อยู่เต้นเหรอคะ
ถ่ายวิวตั้งไว้ครับ
คุณหมอเต้นด้วยเหรอ
ไม่ได้เต้นครับผมแต่พูดผิดกับวันนี้
คุณฟ้าเป็นที่ไหนคะเนี่ย
น้ำตกสวนสุนันทาเหมือนกันค่ะเพราะว่าวันก่อนเนี่ยไปแล้วก็เจอ
ก๊อปไหมครับ
พี่หมอยืนเต้นอยู่ค่ะถ่าย
อ้าว
TikTok
เอ๊ะไปด้วยกันหรือเปล่า
เอ๊ะ ไปด้วยกัน
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ
ไม่ไม่ครับไม่
ไม่ค่ะไม่ได้
something like that
พี่หมอเขามีเจ้าของไปแล้วเราจะไม่
เอ้ย
ยุ่งกับเขาเป็นอันขาด
อืม
ดูที่มั่วนะ
น้ำตกสวนสุนันทาเหรอคะ
แล้วคุณที่ไหนครับ
อ่า
อ่าสถานที่ต่อไปค่ะ
ไปที่ต่อไปดีกว่า คิดว่ามีคนทายถูก
เอ้ย
อย่างแน่นอน
หรือ มั่วนิ่มก็ไม่แน่ใจ
อืม เอาละค่ะ
คีรีวงศ์ค่ะ
ไอ
เอ้ยเอ้ย
อ้ายคุณฟิล์มมาเลยคีรี
คีรีวงศ์ค่ะ
เขารู้เขารู้
วงศ์ นี่ส่วนไหนของคีรีวงศ์คะ
ส่วนตรงสะพานค่ะตรง จะอธิบายยังไงดีนะคะให้คุณออมเข้าใจ
เป็นสะพานคือสะพานนี้เป็นสะพานอะไรสะพานรถไฟสะพานรถผ่านหรือสะพาน
สะพานไม้ไผ่
ไม่เป็นสะพานรถผ่านเลยให้ถ่ายรูปอย่างเงี้ยครับ
อืม แล้วแบบแวะถ่ายรูปได้ไหมคะหรือแค่ขับผ่านได้อย่างเดียว
มองไม่ค่อยชัดเลยอะค่ะ
นะ
ดูรถเหรอ
มันคือแล้วแต่คือเป็นสะพานให้รถแล้วก็ถ่ายรูปก็ได้ค่ะ
อ่า
อืม
คุณหมอล่ะคะ
สะพานคีรีวงศ์เหมือนกันครับ
สะพานคีรีวงศ์
<coughs> เพราะว่า จาก ที่มันเป็นครั้งหนึ่งมันเคยเป็นที่อากาศที่ดีที่สุดในประเทศไทยครับ
เด้อ
แล้วก็เวลา สำนักข่าวต่างๆเนี่ยจะนำเสนอข่าวที่นี่ก็คือสะพานนี้จะเป็นจุดหลักที่เขานำเสนอข่าวในช่วงต้นแรกครับ
อ่าอืมใช่ค่ะ
อืมดูมีหลักการนะคะคนนี้ข้อมูลแน่นมากเลย
หรือว่าดูจากในข่าวมา
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่คนนคร
ไม่เคยไม่ใช่ครับไม่ใช่ไม่ใช่
คุณชาแนลล่ะคะ
สะพานคีรีวงศ์เหมือนกันครับ
นี่เคยไปไหมคะ
นะ
เคยไปก็เคยขับรถผ่านแล้วก็ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเฉียวรถกันสี่ห้าคันเกือบโดนสิบล้อไล่
คุณไปจบขวางทำไมอะคุณแนว
คุณฟ้าเคยไปหรือเปล่าคะ
ยังไม่เคยไปค่ะแต่ว่าก็รู้มาบ้างค่ะว่าเราเป็นคนนครอย่าง
อ๋อ
อ่
เงี้ยค่ะ
แล้วคนนครทำไมไม่เคยไปอะครับ
า
เรื่องเงินมันก็มีส่วนนะคะไม่ได้
อ๋อ
อ่า
อ่า
โอเค
มันจะเป็น
อ่าอ่าเข้าใจ
โอเค
ข้ออ้างของเขาหรือเปล่าเอาค่ะเดี๋ยวเราดูอีกที่หนึ่งเพื่อพิสูจน์ว่าใครคือคนที่แฝงเข้ามาค่ะ
ได้เข้าใจได้นะคะ
ที่ไหนคะ
เอาคุณหมอก่อนค่ะ
เริ่มเกี่ยงกันแล้วนะ
วัดพระธาตุครับ
พระธาตุ อยู่ในอำเภออะไรอะคะ
<coughs> อำเภอเมืองครับ
วัดพระธาตุนี่หน้าวัดพระธาตุเนี่ยมักจะมีตลาดพอจะทราบไหมคะว่ามีทุกวันไหน
ประมาณวันเสาร์ครับ
ตอนนี้ยังมีอยู่ไหมคะ
มันจะมี แค่ช่วงเช้าครับส่วนใหญ่
จนถึงตอนนี้ก็ยังมีอยู่เหรอคะตลาด
ตอนนี้ไม่มีครับไม่มีแล้ว
อ่า
คุณชาแนลล่ะคะ
ช่วงเย็นครับไม่ใช่ช่วงเช้า
วันไหนคะ
วันเสาร์อาทิตย์ครับ
ซื้อทั้งเสาร์อาทิตย์เลย
อืม
ใช่ครับจะปิดถนนเดินกันไม่ได้เลยขับรถกันไม่ได้เลยตอนนั้น
ถามคุณฟ้าดีกว่าคนเมือง
ช่วงเช้า
ค่ะ
มี
ค่ะ
สิ
ตลาดพอทราบไหมคะว่าทุกวันไหน
เสาร์อาทิตย์ค่ะช่วงเย็นค่ะ
ช่วงเย็น
ไม่ใช่ช่วงเช้าแน่นอนค่ะ
คุณลอกคำตอบคุณเนี่ยหรือเปล่าครับ
อืม
ไม่ได้ลอกค่ะ
เอ้ย
แล้ว
ต้องถามพี่หมอว่า
ช่วงเช้าคืออะไรเนี่ย
<laughs> ช่วงเช้าคืออะไร
ไม่ผมจำตลาดกับไอ้ตลาดนู่นไงที่สี่แยกไฟแดงอ่ะ
อ่าเขามีข้ออ้างนะ
ลืมใช่มันใกล้ๆกันเนี่ยมันไม่ไกลกันผมเลย
อ่า
คุณฟิล์มล่ะคะ
จำสลับนิดนึง
วัดพระธาตุค่ะมีวันเสาร์กับอาทิตย์เหมือนกันค่ะตอนเย็น
อ่า อุ้ยคำตอบเขาเหมือนกันหมด
ซึ่งรถ
ใช
เลยตอนนี้คุณออมสงสัยใครบ้างหรือยังคะ
่ เริ่มสงสัย
อ่ามีคนในใจหรือยังคะ
ก็เริ่มมีคนในใจแล้วค่ะ
อื มแล้วเดี๋ยวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเฉลยกันว่า spy ตัวจริงคือใครค่ะติดตามต่อในช่วงหน้าได้เลยค่ะ เย้ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในช่วงสุดท้ายของรายการกันแล้วค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเฉลยว่าใครคือคนนครตัวจริงค่ะอ้อมสงสัยใครคะ
ตอนนี้มีสงสัยและลังเลอยู่สองคนค่ะแต่จากข้อมูลที่ได้วิเคราะห์มาก็คือตัดเหลือหนึ่งคนแล้วค่ะ
อื ม อ่าเหลือหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ
ใครนะ
อืม
แนวแน่นอน
คิดว่าใครคะ
ตาย ตอบไม่ถูกสักที่เลย
กำแพงเมืองไง คุณนคร
คิดว่า
ก็เป็นคนกำแพงเมืองไง
คนที่เป็นคนนครตัวจริงคือ
คือ
คุณหมอค่ะ
เอาละ
ใช่ไหมคะ
อะไรทำให้คุณคิดว่าผมเป็นคนนครครับ
พอรู้สึกว่าคุณหมอมีข้อมูลที่ มันอาจจะไม่ใช่ข้อมูล ไม่ใช่ข้อมูลที่เราหามาแต่เป็นข้อมูลที่รู้จริงๆว่าเราอะคนนคร
อืม
ยิ่งคำว่าแกงไตปลาที่ให้ดูหมวดอาหารค่ะคุณหมอสามารถตอบได้ทั้งมีสองชื่อแกงไตปลาแกงน้ำเคยรู้สึกว่าคุณหมอรู้ลึกและรู้จริงมากๆเลยค่ะก็เลยเลือกเป็นคุณหมอค่ะ
อืม อ๋อ
รวมถึงคำว่าหมักด้วยไหมคะ
หมักอันนั้นอาจจะที่บ้านคุณหมอจะใช้คำหมักหมูก็ได้ค่ะอาจจะเป็นไปได้
อ่าใช่คุณไหมคะ
ใช่ครับผมเองครับ
เอ้ย เก่งมากเลยค่ะถือว่า คุณออมเนี่ยทายถูก แต่ว่าพอคุณออมทายถูกนะคะ เราก็จะต้องมีบทลงโทษ ให้กับ spy ของเราและทีมของเขา เดี๋ยวดิฉันจะไปเอาบทลงโทษมาให้ค่ะ
ได้ครับ ดูหิวนะ
นะ
ใครเป็นคนทำให้เรา
และนี่คือบทลงโทษของเราค่ะ
โดนก็โดนนะ
มาเลยค่ะ เติมแป้งกันหน่อย ค่ะ
คือทุกคนใช่ไหมครับหรือว่าเออดี
ค่ะ
<laughs> อย่างน้อย
ขอโหวตขอโหวตขอโหวตครับขอโหวตให้คนที่ทำให้เราโดนแป้งครับ
อ่า
ใช่ค่ะเห็นด้วยค่ะ
ใช่ใช่
อ่า
ด้วยโอเค
ใช่ใช่
เห็นด้วยไหมคะ
เห็นด้วย
เห็นด้วย
ไม่
ค่ะ
เขายอมนะคะ
ก็ต้องหลายคนสิ
อ่า
ทำไมต้องผมคนเดียวอะ
แต่คุณไม่เนียนไงคะ
คุณมาหมักหมูอ่ะ
โอ้ ยอมใจครับยอมใจเอ้า
แต่เราอยู่ในทีมเดียวกันนะคะเราต้องยอมมาเลยค่ะมา
ใช่ครับต้องหารครับหารสี่หารสี่
โอเคค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะได้
โอเคได้ค่ะ
โอ้
เล็กน้อยค่ะคนละนิดเอง
ถูกครับ
อาจจะใกล้ถึงเทศกาลสงกรานต์แล้วเราปะแป้งกันดีกว่า
อืมพอแล้ว
มาค่ะ
แล้วเอาจริงๆแล้วผมไม่ค่อยอยากทำเลยนะครับ
ไม่ค่อยเท่าไหร่
ไม่อยากทำเท่าไหร่เลยค่ะ
ผมไม่ค่อยอยากทำเลย ผมไม่ค่อยชอบไงเพื่อนผมมัน
เชื่อเลยค่ะเชื่อเลย
อืมอืม
ไม่ค่อยชอบแป้งเอาจริงๆ
อืม
เป็นไงคะคุณ
แล้วอะ
อืม
หน้าขาวกันเชียวเลยค่ะ
อืม
อุ้ยฟิล์มเริ่มหมดแล้ว
โอ้ยฟ้าโอ้ย
นี่ครับก็ต้องหารนะหารร่วมครับ
ภูมิใจในฝีมือของตัวเองไหมคะ
ภูมิใจมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
สงสัยจะหมัก
น้ำน้ำน้ำไหม
นี่ หมักครับ
หมัก และนี่คือความสนุกของรายการของเรานะคะ มาร่วมติดตามกันได้ว่าใครจะมาเป็น spy ใน EP หน้าทางเพจนิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีกับดิฉันพิมพกาชูหนูค่ะ และวันนี้นะคะพวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ